มีสายคุณหนึ่ง
โอ้มีสายเข้าเหรอครับ
มาฮะ
โอ
ฟังอาจารย์ไลฟ์แล้วรู้สึกมัน
้
มันอยู่ไม่ได้
<laughs>
มันอยู่ไม่ได้ฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์ต่อนะฮะ
ครับ
ไปที่สายคุณหนึ่งนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ พูดมาเถอะ มาสายแรกครับ พร้อมนะฮะทีมงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งติดตามอยู่แถวไหนเอ่ยตอนนี้
ก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ๋อ นี่คือรายการพูดมาเถอะนะคุณหนึ่งครับ
พูดมาเถอะครับคุณหนึ่ง
ครับ ก็สมัยวัยเรียนนะครับ ก็แอบชอบเพื่อนที่อยู่ชั้นเรียนด้วยกันครับ แต่เขาก็ไม่ไม่รักผมครับ
ครับ
ครับ
ครับ แล้วไงต่อฮะ สมัยเรียนไปแอบชอบผู้หญิงแต่เขาไม่ชอบเรา
ก็ ครับ ครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วเราทำให้คุณหนึ่งรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกผิดหวังครับ
อ่า และ
แล้วแล้วตอนนี้คุณหนึ่งมีมีคู่หรือยังครับ
ไม่ครับ
อืม ก็ยังคิดถึงคนคนนั้นอยู่เหรอครับ
ครับ
โอ้โห
อืม ผ่านมากี่ปีแล้วคุณหนึ่ง
ก็ตั้งแต่ผมอายุสิบปี ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ฮะ ตอนนี้สี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ๋อยี่สิบเจ็ดขออภัยฮะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ผ่านมาสิบกว่าปี
อ่า
ยังลืมเขาไม่ลง หรือว่ายังอยากจะรอเขาอยู่
ครับ ครับ ก็ไม่ได้รอครับ เพราะเขามีครอบครัวแล้วครับ
อ๋อมีครอบครัวไปแล้ว
อ๋อครับ
แต่ที่คุณหนึ่งโทรเข้ามารายการของเราวันนี้อยากจะคุย
อยากระบายอยากระบายอืม
อยากจะระบายเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วเอางี้ครับคุณหนึ่งอ่าน้องคนนั้นชื่อเล่นชื่ออะไรอ๋อมีมีชื่อไหมครับ
ก็ชื่อแตงโมครับ
โอเคสมมุติคุณแตงโมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็คุณหนึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปได้ คุณหนึ่งเคยบอกรักเขาไหมครับเคยบอกชอบเขาไหมครับ
ก็ไม่ครับ
โอ้โห
แต่เขาก็รู้ครับ เขาก็รู้อยู่ว่าผมแอบชอบ
เสีย เสียดายไหมฮะเสียดายไหมครับ
ก็เสียดายครับ
ถ้าวันนี้คุณแตงโมนั่งอยู่ตรงนี้ฟังเราอยู่ในรายการอาจจะเป็นไปได้เขานี่เป็นรายการทั่วประเทศนะฮะก็สมมุติคุณแตงโมฟังอยู่อยากจะบอกอะไรคุณแตงโมครับ
ก็อยากจะบอกรักเขาครับ
อ่ะ
อืม
บอกได้เลยครับผมให้เวลาสามสิบวินาทีให้พูดกับแตงโมตรงนี้สมมุติเหมือนกับคุณแตงโมฟังอยู่เลยอ่ะคุณหนึ่งเชิญบอกรักได้เลยครับ
ก็แตงโมครับ ผมรักคุณนะครับ
โอเค
ก็ถึงผม
มีอะไรไหมครับ
ก็ ก็แค่นี้นะครับ
อืม
อ่ะ อย่างน้อยได้บอกรักเขาแล้ว แล้วก็บอกรักแบบ
ครับ
ให้โลกให้โลกรู้นะครับ บอกรักออกสื่อด้วย
ครับ
ก็ก็ อ่าอย่างน้อยดีนะครับ ดีคุณหนึ่งจะได้แบบเอาภูเขาลูกหนึ่งออกจากอกไปเลยว่า ชีวิตนี้ ถ้าคุณแตงโมได้ฟังอยู่หรือ วันหนึ่งอาจจะเปิดคลิปของ ซี บี เอ็น ผ่านไปแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็แบบ
อืม
เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ให้รู้ว่าคุณหนึ่งที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะ ที่เจอกันตอนมัธยมเนาะประถมอ่ะก็
ครับ
รักคุณแตงโมครับ แต่ไม่มีโอกาสได้บอกแต่วันนี้ได้บอกแล้ว ถึงแม้ว่า
อืม
โอเคมันอาจจะสายไป
ครับ
แล้วตอนนี้เขาเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเนาะ
ครับ
ก็คุณหนึ่งก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามจุดนี้ไปได้แล้วก็ ลองหาหรือขอพระเจ้า ให้คนใหม่เข้ามาในชีวิตที่ อาจจะ น่ารักกว่าคุณแตงโมป่ะ
อืม
ครับก็ผมก็ขออยู่ครับ
เป็นไปได้ไหมคุณหนึ่ง เป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ครับ
อ่าเล็งๆใครว่าบ้างหรือยังฮะช่วงนี้
ก็ ยังครับ
อ๋อยังเนาะอืม
ก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวทางเราและทีมงานจะอธิษฐานเพื่อคุณหนึ่งเนาะให้คุณหนึ่งได้เจอกับบางที่อาจจะไม่เกี่ยวกับหน้าตานะครับคุณหนึ่งอาจจะ
ครับ
เป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็เข้ากับเราได้ดีมากๆเลยจริงๆครับ
ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรคุณหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณที่คุณหนึ่งโทรเข้ามาครับ
ครับ ครับขอบ
อ่า
ผม
ครับ
ครับสบายใจนะคุณหนึ่ง
ขอพระเจ้าอวยพรด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
สบายใจนะครับ
ครับสบายใจครับ
ได้บอกรักแล้วนี่ นะ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะปรบมือให้กับคุณหนึ่งเย
อ่า อ่าสายแรกของเราทีมงานโอ้โห
้
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ Inbox ที่ CBNThailand